เมื่อก่อนนะ ไอ้ลิฟต์ตัวนี้มันไม่ได้เป็นสีแดงแบบนี้หรอก แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้นแล้วเนี่ย ไอ้รอยเลือดที่มันติดอยู่ ไม่ว่าจะล้างยังไงก็ล้างไม่ออก สุดท้ายแล้วทางมหาลัยก็เลยจะต้องทาสีลิฟต์ทั้งตัวให้เป็นสีแดง
รู้ไหมว่า หอพักเนี้ย เคยมีนักศึกษาถูกฆ่าหันศพ และทุกคืน ก็จะมีคนได้ยินเสียงดัง ป๊อก ป๊อก คลือ
เขาว่ากันว่านะ ห้องน้ำหญิงตึกเนี้ย มีนักศึกษาหญิงผูกคอตาย เขาเลยเอาศาลมาตั้งไว้ แล้วตอนดึกๆนะ ก็จะมีคนได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องไห้ ดังออกมาจากในห้องน้ำ
ใครอะ ที่โดนอยู่เวรเฝ้าห้องดับจิตคนเดียว ระวังไว้ให้ดีเถอะ เผลอแค่แวบเดียว ศพ มันอาจจะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ใครเชื่อว่าในห้องเนี้ยมีผี ยกมือ
กูก็อยู่ตึกวิทย์เนี่ยแหละ ตึกมึงแม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
มึงไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
ที่นี่ก็ผ่าจังเลยมึงก็ตกลงมาสักทีดิวะ
เตียงที่แทนนอนอยู่อะ เป็นเตียงสีหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
โอ้ยบ่ได้จิลบลู่
บางเรื่องไม่ควรรู้ บางเรื่องไม่ควรเห็น บางเรื่องไม่ควรขอ
อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
เปิดทุกพิธีกรรม ท้าทายทุกตำนาน เร็วๆนี้ เทอม3 30 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์